วันนี้ก็จะ มาทำเมนูกับข้าวเหมือนเดิมนะครับ ก็ ปัญหาของคนทำกับข้าวเลยนะครับ ทั่วไปก็คือไม่รู้จะทำอะไรกิน มันก็แบบเดียวกันกับผมนะครับ ผมเองก็ไม่รู้จะทำอะไรกิน พอดีเดินผ่าน หน้าบ้านมาเจอต้นมะยมนะครับ ก็เลย รูดใบมะยมมาว่าเดี๋ยวจะมาทำเป็นหมูผัดไข่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองทำกันเลยดีกว่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขอปรับกล้องก่อน พอชัดนะครับผม เดี๋ยวเราก็เริ่มใส่น้ำมันก่อนเลยนะครับ ผมเองก็ไม่เคยทำเหมือนกันครับ มันเพียงแต่ว่าเบื่อๆมันไม่รู้จะกินอะไร ก็เลย ลองเด็ดมาผัดดูดีกว่า อันดับแรกก็เอากระเทียมผัด นะครับผม พอดีผมชอบอยากกินเผ็ดผมก็ใส่พริกไปด้วยนะครับ กระเทียมกับพริกสับนะครับผม กระเทียมสับพริกสับ เสร็จเรียบร้อยใส่หมูสับลงไปนะครับ เดี๋ยวผัดให้หมูสุกสักแป๊บหนึ่ง ไฟไม่ต้องแรงนะครับ ไฟกลางค่อนอ่อน พอหมูเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ใบมะยมลงไปนะครับ อันนี้ผมได้รูดแล้วก็ทำการล้างไว้แล้ว ช่วงนี้ก็เบาไฟหน่อยนะครับผม ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ กวนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยเราจะทำการตอกไข่ลงไปนะครับผม ขอใช้สัก2ใบ ยีเข้ากันครับ หน้าตาเป็นไงผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่เคยทำ ไม่เคยกินด้วย วันนี้จะลองของแปลกกันหน่อย ผมคิดว่าเดี๋ยวผัดให้แห้งๆหน่อยน่าจะดีกว่า แต่กลิ่นหอมนะครับผม สวัสดีผู้เข้าชมนะครับ กินได้นะครับใบมะยม เป็นยาบางคนเขาก็จะมากินกับส้มตำนะครับผม วันนี้เราก็ ลองเอามาผัดดู โอเคนะครับแห้งแล้ว ปิดแก๊สครับผมเดี๋ยวเราตักใส่จานกัน โอเคครับ หิวเลยเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไง มันรสชาติเหมือนกับ ไข่คั่วนะครับ แต่เราใส่ใบมะยมไปมันจะหนืดๆหน่อย มันจะอืดๆอึดๆ ใช้ได้ครับผม มีความเค็มความหวานแล้วก็ความเผ็ดของพริก ลองทำกินกันดูนะครับ เมนูใหม่ ทำไม่ยาก รับรองครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาไลฟ์ได้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีปัญหา สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปทาน หมูผัดไข่ใบมะยมของผมก่อน โอเคครับ บ๊ายบาย